Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
สวัสดีจ้า เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมอีกนะจ๊ะ วันนี้ก็มาใน ชุดสีดำๆ <laughs> จ้า ก็การแต่งตัวก็ เป็นเครื่องให้รู้ว่า กันหนาวร้อน กันลุง <laughs> ไม่ใช่จ้ะ กันยุง เหลือบไลลิ้นหันไม่ถูก <laughs> ลิ้นหันไม่ถูก กันยุงเหลือบไลสัตว์เลื้อยคลานแมลงต่างๆ กันอายอันนี้ละจ้า นี่คือจุดประสงค์หลักของการแต่งตัวไม่ว่าจะแต่งสีไหน สีดำสีเขียว สีอะไรต่างๆ ไปกินอาหาร เช่น ไปกินน้ำแดงแต่ ใส่ชุดสีดำไปกินก็ได้จ้า วันนี้เสมอจันทร์ก็มาเดิน พักผ่อนที่ทิศตะวันออกของหมู่บ้านบรรยากาศดีๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะว่าตอนนี้สุขภาพยังดีอยู่ ยังแข็งแรง ความไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐนี่แหละจ้ะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ ทุกคนก็ต้องป้องกัน มนุษย์ส่วนมาก รักสุขเกลียด รักสุขเกลียดทุกข์ อยากได้ความสุขมาสู่ตนเองนั้นเป็นส่วนมากจ้ะ ส่วนคนที่ชอบความทุกข์ก็มีเหมือนกันจ้ะ เพราะเขาโตขึ้นมาแล้วเขาก็แสวงหาเป็นซาดิสหรือเป็นอะไรอย่างนี้แหละจ้า วันนี้ก็จะมี อุปกรณ์ของ การทำมาหากินเป็น อันนี้แหละจ้า เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ทำมาหากิน ของชาวบ้าน เวลา ท่านไป ลงแม่น้ำลงคลอง ลงหนองบึง หรือลงแม่น้ำมูล ท่านก็อาจจะใส่อย่างนี้จ้ะ ใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้แล้วมันก็จะลอยขึ้นลอยขึ้น แล้วมันก็จะไม่จมน้ำก็ถือว่าเป็นการปลอดภัยนะจ้ะ ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน ช่วยในสถานการณ์ที่ว่าไป ทำมาหากินนี่แหละจ้ะช่วยชีวิตได้ เพราะว่าจะไม่จมเด็ดขาด เพราะว่าก็จะไม่แตกแน่ๆ <laughs> น้ำหนักมากก็ยังรับได้จ้ะรับได้เป็น ตรงนี้ก็เป็นเกือบ100 กิโลนี่แหละจ้ะคือไม่จมแน่นอนจ้ะแล้วก็ดูสิ่งแวดล้อมบรรยากาศดีๆเป็นทุ่งบัวหลวงนะจ๊ะ ชมบรรยากาศดีๆไปด้วยกันเลยนะจ๊ะ ก็จะเป็นทุ่งบัวหลวงสวยงาม ในน้ำก็มีปลา ในนาก็มีข้าว เนี่ยแหละจ้ะ แล้วก็จะมีชาวบ้านท่านมาหาปลาอยู่ข้างหน้านะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นชาวบ้านท่านก็มาใส่มอง หาอยู่หากิน ถือว่าเป็นการ ดำรงชีวิตปัจจัยสี่นะจ๊ะ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือให้ท้องอิ่ม แล้วก็จะ มีแรงคิดเรื่องต่างๆต่อไปนะจ๊ะ จ้าถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนให้ไปสู่ทางฝั่งข้างหน้านะจ๊ะสู่แม่น้ำมูลก็จะมีโคลน หลายๆคนเขาก็ไปบางคนเขาก็อาจจะไปพูดเปรียบเปย สนุกสนุกกันแบบไม่ได้คิดอะไรมากจากเขาว่าบ้านนอกนี้บางส่วนก็มีกลิ่นโคลนสาบควายอันนี้ก็ มีกลิ่นโคลนจริงๆจ้ะสาบควายก็เป็นสาบควายก็เป็นกลิ่นหอมได้เหมือนกันจ้ะทุกอย่างถ้าเราไม่ได้ไปปรุงแต่งไปมโนอะไรมากก็ปัญหาก็ไม่มีจ้ะเพราะว่าอยู่ในการปรุงแต่งจิตนะจ้าก็เป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นควายก็ วัวก็ หรือว่าสัตว์ต่างๆก็เป็นเพื่อนเกษตรกรช่วยให้ทำมาหากินทำให้ชีวิตรอดได้นะจ๊ะ <laughs> ก็เสมอจันก็จะไปเดินอยู่ตรงที่ ฝายน้ำล้นนี่แหละจ้ะความเจริญในการกักเก็บน้ำไว้จ้า
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you?
จ้าก็เป็นสิ่งแวดล้อมดีๆนะจ๊ะก็เป็นทุ่งบัวหลวงซึ่งก็ได้ทำประโยชน์ให้หลายๆคนซึ่งเขาก็มาเก็บ ผลนะจะเอาไปต้มเอาเมล็ดเอามาขายก็ถือว่าเป็นการ เพิ่มรายได้ให้กับตัวเองดีจ้าก็ดูสิ่งแวดล้อมรอบๆกันไปเลยนะจ๊ะสิ่งแวดล้อมดีๆเหมือนกับแบบว่า อยู่ใน หนึ่งในมงคล38ประการจ้า สิ่งแวดล้อมดีๆนะจ๊ะนี่ทุ่งบัวหลวงก็คือว่า อายุมากแล้ว ก็มีตัวที่ตายไปแล้วก็มีตัวที่เกิดมาใหม่ก็มีจ้า อันนี้ก็เป็นโครงการ การพัฒนาชนบท ฝายน้ำล้น เนี่ยนะจ๊ะ สวยงามมากทุ่งบัวหลวง ก็ทีนี้ก็จะหาทางลงนะจ๊ะ ก็จะแสดงวิชา <laughs> กระโดดลงไปเลยจ้า ก็ต้องระมัดระวังจ้า บินไม่ได้เหมือนนก แต่ก็มนุษย์ก็สามารถที่จะสร้างเครื่องบินก็ถือว่าเห็นนกบินบนท้องฟ้าเราก็สามารถสร้าง จินตนาการสองพี่น้องตระกูลไรนี่แหละจ้ะถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะ ก็เป็นคน คิดริเริ่มในการสร้างเครื่องบินเห็นนกบินแล้วอย่างเงี้ย ก็มีความจินตนาการนะจ๊ะ ส่งผลมาถึงทุกวันนี้ให้เกิดเครื่องยนต์กลไกเครื่องบินการเดินทางที่สะดวกสบายจ้า ก็ได้มาแล้วจ้าดอกบัวหลวงสวยงามแล้วก็มีผลผลิต เป็น อีสานบ้านเฮากวันไวยบัวหลวงอะไรจ้า <laughs> ก็จะเอามานั่งกินคุยกันกรุบกริบบรรยากาศดีๆตอนยามเย็น รอบบริเวณนี้ไม่มีโควิดเลยจ้าเพราะว่าอยู่คนเดียวจ้าตอนนี้อยู่ห่างไกลคนที่ท่านหาปลาอยู่ท่านก็อยู่ห่างไกลจากตั้งหลายเมตรจ้า แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ก่อนนะจ๊ะจ้าก็กลับมาเจอเสมอจันเหมือนเดิมบรรยากาศดีๆตอนเย็นๆอย่างกรุงเทพหรือว่าเมืองหลวงหรือจังหวัดต่างๆเขาก็มีสวนสุขภาพสวนแบบนั้นแบบนี้อันนี้ก็มีแบบเป็นธรรมชาตินะจ๊ะ modify น้อยยังไม่ได้ modify มากเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งจ้าข้างหลังก็เป็นกอไผ่ใครๆเขาก็บอกว่าไม่รู้นะ ไม่มีอะไรในกอไผ่ไม่ได้มีความผิดอะไรต่างๆนานามีแต่หน่อไม้อย่างอื่นไม่มีเป็นความชี้แจงแสดงความบริสุทธิ์ให้หลายๆคนได้เห็นนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็น ใบบัว ก็นำมาเสี่ยงทายก็ได้เหมือนคนเขาจะไปหรือไม่ไปอย่างนี้เราจะไปสถานที่นั่นไหมก็ไป ไม่ไป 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 ไป สุดท้ายก็ได้ไปจ้า ไปโดนเขาทำร้ายก็มีจ้ะ <laughs> บางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องพวกนี้เสมอไปจ้ะในการเสี่ยงทายอะไรต่างๆนานาใช้แบบนั้นแบบนี้จ้ะ มันผสมกลมกลืนกันแล้วว่ามันทั้งเรื่องต่างๆนานานั่นแหละจ้ะ อันนี้ก็คุยเหนื่อยแล้วก็กิน อร่อยดีจ้า ก็จะมีลูกลีบ หรือว่าลูกเต็มนะจ้ะ อันนี้ก็จะเจอลูกเต็ม อร่อยดีจ้าฮะ ก็การใช้ชีวิตก็เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ก็จะมีดราม่าและมีเรื่องราวการ คล้ายๆว่ามีอารมณ์นะจ๊ะมนุษย์มีเรื่องราวต่างๆเพราะอารมณ์การคอมเมนต์การพูดการออกสื่อ นิดๆหน่อยๆบางทีก็ไม่ให้อภัยกันจ้ะ <laughs> ก็เป็นเช่นนั้นเองทุกคนจะทำอะไรก็ต้องมีสติเพราะว่าโลกเราเต็มไปด้วยผู้คนมากมายคนเยอะเรื่องราวก็แยะจ้า จ้ะ ก็วันนี้ก็สนุกสนานคุยกัน ในบรรยากาศดีๆในสุขภาพที่แข็งแรง ชนบทอีสานบ้านเราก็มีสิ่งดีๆมากมายจ้ะการใช้ชีวิตก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบนั้นแบบนี้จ้ะเสมอจันก็ พยายามฝึกคิดในแง่ที่ดีไว้มากๆก็จะทำให้ มีรอยยิ้มมาจ้ะเจอกันในคลิปหน้าจ้า มวลนี้ไม่ตวนก็มวลชีวิตอันแสนมหัศจรรย์นี้สบายดีจ้า